ถ้าว่าจิต ไม่อยู่เหนือนั้นเราก็ ร้องไห้หัวเราะอยู่กับมันนะ ท่านเรียกว่าพระอริยเจ้าท่านพ้นจากสิ่งนั้นท่านจึงไม่ร้องไห้ไม่หัวเราะนะ แต่หัวเราะถ้าจะ แสดงก็เพียงแต่ยิ้มแย้มนะไม่ได้เอิกกระเริก เหมือนกับคนทั่วไปเนี่ย บางทีพระพุทธเจ้าจะทรงแสดงอะไรเห็นอะไรจะอยากจะแสดงแต่ไม่แสดงแต่แย้มพระโอษฐ์อย่างนี้พอแย้มพระโอษฐ์แล้วอุปถากสังเกตได้เออคงมีเหตุอะไรสักอย่าง ก็กราบทูลตามพระองค์ว่าเอ๊ะที่พระองค์ทรงแย้มพระโอษฐ์มีความหมายว่าอย่างไรเนี่ย พระองค์ก็อธิบายให้ฟัง ว่าเออเราเห็นสิ่งโน้นสิ่งนี้ ก็ปรารภธรรมะขึ้นมา เพื่อเตือนจิตเตือนใจของภาษาวกเนี่ย นั่น นั่นคือลักษณะพระอริยเจ้ากับคนธรรมดาจะมีความแตกต่างกันนะ ฉะนั้นการปฏิบัติธรรม ก็ปฏิบัติไปตามลำดับนั่นแหละนะ อย่างเรามาทำบุญให้ทานก็เป็นสิ่งที่ดีเนี่ยอย่างที่ภาษิตท่านว่า ต้องการความสุขก็ทำความดี เพราะความดีนั่นคือจะนำสุขมาให้ ภาษิตท่านก็รับรองนะพระเจ้ารับรองสุขโขปุญญัสสะอุจจโยไง การสั่งสมบุญนำสุขมาให้ ก็รับรองอยู่เพียงแต่ว่าถ้าต้องการพัฒนาจิตใจให้สูงขึ้นไปกว่านั้น ก็ให้มุ่งสู่สันติเพราะสุขอันนั้นมันก็ยังไม่ปลอดภัยเท่าไหร่ มันหนักได้บุญมันหนักได้หลวงปู่ชาหรือบุญมันเน่าได้ ก็ลองไปคิดดูก็แล้วกัน เออบุญมันเน่าได้หนักได้นะเอาเยอะๆก็หนักเป็นนะบุญนะ แต่นึกว่าเอออยากจะได้ทองเยอะๆเนี่ยเอาถ้าเอาไปได้แบกไปคนเดียวนะถ้าแบกไม่ได้ก็ไม่ให้นะ จะแบกไว้เลย กำลังเรามีจำกัดนะ นั่นก็คือลักษณะ ความดีมันก็หนักได้เหมือนกัน อยากเห็นง่ายๆก็พอดีแล้วเขาว่าไม่ดีนั่นแหละมันหนัก กูก็ดีแล้วมึงว่ากูไม่ดียังไงวะเห็นไหมมันหลงตรงนี้แหละนิดเดียวเองสุดท้ายก็บาปใช่ไหม พออารมณ์เสียปุ๊บก็บาปทันทีเลยมันใกล้กันนิดเดียวนะ ดังนั้นทำบุญก็ให้รู้รู้จักรักษาบุญ เพื่อให้บุญเจริญงอกงามด้วยนะถ้ารักษาบุญมันก็นั่นแหละมันเน่าได้นะ มันเสียได้ แต่เราก็ต้องพัฒนาปัญญาขึ้นไปอีก แน่นอนละ บุญเนี่ยมันก็เป็นความสุขแล้วนึกถึงโดยเฉพาะทางใจนะ แต่ก็ต้องระวัง ละว่าบุญมันจะมีมารเหมือนกันนะ มาคอยแย่งให้เราทิ้งบุญนะ หรือทำให้บุญเน่าได้ฉะนั้นท่านจึงให้เพียรสร้างกุศลพร้อมไปกับบุญ บุญกุศลไง ก็พูดคู่กันอยู่เสมอไปทำบุญทำกุศลนะ แต่ความหมายมันคนละอย่างนะบุญนั้นหนึ่งกุศลนั้นหนึ่งนะ กุศลก็เหมือนกับนั่งอยู่ตอนนี้เนาะ <laughs> น่าจะน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ นั่ง ฟังปฏิบัติพิจารณานะ พิจารณาทำไปนะ มันทำให้เกิดความฉลาดไง ฟังธรรมทำให้เกิดความฉลาดศึกษาธรรมะให้เกิดความฉลาดหรือปฏิบัติธรรมก็ทำให้เกิดความฉลาดเนี่ยความฉลาดอันนี้แหละเรียกว่ากุศล หรือปัญญาเนี่ย ทำให้รู้ในสิ่งที่ไม่รู้สิ่งที่รู้ไม่เข้าใจก็ทำให้เข้าใจชัดเจนมากขึ้น มันก็แปลกนะธรรมะนี้ บางทีเราคิดว่ารู้แล้วเนี่ย มันยังรู้ผิวเผินนะ มันยังมีรายละเอียดอยู่ในสิ่งที่เราเราว่าเรารู้นั้น มันลึกด้วยบางทีมองไม่ตลอดเลย เห็นผิวเผินโอ้ยรู้แล้วอย่างนี้ไม่ใช่นะ รู้แล้วรู้ภายนอกเท่านั้นเอง ลึกๆเข้าไปเราไม่รู้นะ ฉะนั้นการศึกษาบ่อยๆปฏิบัติบ่อยๆนั่นแหละ ทำบ่อยๆมันทำให้รู้ในสิ่งที่เรายังไม่รู้หรือรู้แล้วก็ทำให้รู้ยิ่งขึ้นนะ ฉะนั้นในหลักธรรมท่านเรียกว่า ศึกษาเรื่องศีล คิดว่ามันจะพอหรือศีลมีสามระดับ เหมือนพระเจ้าบำเพ็ญบารมีเนี่ยศีลบารมีพระเจ้าบำเพ็ญทั้งสามระดับใช่ไหมเนี่ยทุกอย่างมันมีสามระดับ ขั้นธรรมดาขั้นกลางขั้นสูงสุดเนี่ย ทุกเรื่องเลยนะแม้แต่เรื่องปัญญาเห็นไหม พอข้ามมาถึงปัญญาก็เหมือนกันอีก ปัญญาธรรมดาทั่วไปนี่เราก็เรียกกันได้โอ้ยคนนั้นฉลาดนะมีปัญญาไหม แต่ปัญญาระดับไหนก็ทั่วไปไง ปัญญาทั่วไป โดยเฉพาะปัญญาทางโลกนี่ก็คืออยู่ขั้นธรรมดาทั่วไปนี่ นี่ถ้าพัฒนาสูงขึ้นไปนะถึงจะเรียกว่า ปัญญาถูกพัฒนาขึ้น รู้ดีขึ้นมาอีกรู้จักละชั่วทำดีแต่ปัญญาพื้นๆนี่เอาปัญญาไปทำบาปก็ได้ ใช้ปัญญาไปเอารัดเอาเปรียบคนอื่นนี่ จะใช้ปัญญาเพื่อจะสร้างความโลภให้มากขึ้น สร้างความโกรธความหลงให้มากขึ้นนี่นี่คือปัญญาระดับนี้ไม่ปลอดภัยเลย ถ้าพัฒนาขึ้นมานะเออปัญญามุ่งสู่ความสันติ ความสงบไม่เอารัดเอาเปรียบใครมากนัก ก็อยู่ในสังคมได้ดีไง อันนี้ก็ยังมีคุณธรรมอยู่บ้างเห็นใจเขาใจเราเนี่ยรู้จักคิดพิจารณาเนี่ยมันก็ยังเป็นขั้นขึ้นมาหน่อยหนึ่งท่านเองนะ แต่ขั้นสูงนั่นคือ ปัญญาเพื่อความดับทุกข์ทั้งแก้ตน แล้วก็ส่งผลต่อผู้อื่นด้วยเห็นไหมในระดับทุกข้อเลยแหละทานศีล หรือปัญญาสูงสุดก็เหมือนกัน มันมีสามระดับฉะนั้นสิ่งที่เราคิดว่าเรารู้แล้วเนี่ยมันก็ยังไม่พอนะเราต้องพัฒนาความรู้นั้นขึ้นไปอีกเนี่ย พอมันสิ่งที่ยิ่งขึ้นไปกว่านั้นมีอยู่เนี่ย ถ้าเราศึกษาคำสอนพระพุทธเจ้านะ สิ่งนี้ท่านให้ปฏิบัติสิ่งนี้พอปฏิบัติปุ๊บ สิ่งอื่นยังมีอยู่อีกท่านว่าอย่างนี้ อย่างคนเข้ามาบวชใช่ไหม ท่านไม่บอกทั้งหมดนะ เธอต้องทำสิ่งนี้นะ พอทำเสร็จแล้วสิ่งอื่นยังมีอยู่อีก ต่อไปอีกค่อยเป็น step step ขึ้นไปนะ แม้แต่เรื่องการปฏิบัติสมาธิเหมือนกันพอทำขั้นนี้แล้วก็ขั้นต่อไปยังมีอยู่อีกนะ ต้องพัฒนาสมาธิเข้าไปสู่ปัญญานั่นแหละคือเป็นขั้นตอนที่สูงขึ้นไปเนี่ย จนกระทั่งว่าถึงจุดนั้นก็จะรู้ได้ด้วยตนเอง รู้ได้ด้วยตนเองถึงตรงนั้นนะ เป็นปัจจัตตังเลยนะ ฉะนั้นในหลักคำสอนธรรมะนี้ เราอย่าคิดว่าเรารู้มันผิวเผินเท่านั้นเองเนี่ย แค่สิ่งที่เราทำนี้อยู่ทุกวันทุกวันเนี่ยจิตเป็นกุศลก็จริงนะทำบุญทำทานบางทีเราต้องศึกษาในเรื่องนี้เลยนะ เพราะบางทีมัน ขั้นธรรมดามันมันเป๋ได้เหมือนกันนะ ทำบุญเพื่ออะไรอย่างนี้ มันก็ต้องพัฒนาปัญญาขึ้นมานะ ถ้าพัฒนาปัญญาเข้าไปเห็นชัดว่าเออ จุดมุ่งหมายที่พระองค์ทรงสอนให้ทานนี่เพื่ออะไรเนาะเนี่ยอ๋อลองอ๋อขึ้นมาว่า เพื่อชำระความโลภเนาะเพื่อไม่ให้มีโลภในจิตใจไม่ได้เพิ่มความอยากนะเท่านี้มันก็เป็นปัญญาขึ้นมาแล้วนะเป็นกุศลเป็นปัญญาขึ้นมาเนี่ย แต่ถ้าทำเพื่อหวังเอาหน้าเอาตาปาลบโลก ปาลบตนก็จบเลยแหละก็ต่อเอากิเลสอย่างเดิม กลับแย่กว่าเก่า ทำเพื่อโลภเพื่ออยากได้เนี่ย มันก็ไม่ตรงกับคำสอนพระพุทธเจ้า และเวลาไม่ได้ตามต้องการจะไปตู่คำสอนพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าสอนให้ทานไม่เห็นได้อะไร มีแต่เสียไปเสียไปมันก็จะไปทางโน้นนะ ไม่รู้ว่าเออจุดมุ่งหมายแท้จริงเพื่อกิเลสเรามันหนามันมีแต่ความอยากได้เนี่ยมันก็เลยสอนให้รู้จักเสียสละหน่อยพอเสียสละมากๆมันก็มีผลต่อจิตใจโอ้นี่ขนาดข้างนอกนะขนาดของหยาบๆมันยังยากขนาดนี้นะ ทีนี้จิตใจนะ มันจะยากขนาดไหนเนี่ยมันก็จะได้มองเข้าไปสู่จิตใจนะโอ้มันยังกิเลสภายในมันยังเยอะมันต้องเสียสละเยอะเนาะ เนี่ยเห็นไหมสุดท้ายท่านสอนเข้าไปถึงอภัยทานได้ไหม <laughs> ทานทานที่ไม่จะใช้วัตถุอะ ทานที่เป็นเรื่องความรู้สึกภายในจิตใจนะ เวลามันโกรธมันอะไรขึ้นมาก็อภัยเขาซะ เกลียดมาก็อภัยเขาซะไม่พอใจก็อภัยเขาซะสั่งมันเถอะ เห็นไหมใจมันก็สบายขึ้น ใจสบายขึ้นนั่นก็เรียกว่าพัฒนาฐานเข้าไปสู่จิตใจทำข้างนอกไปสู่ภายในนี่พอเข้าใจถึงตรงนี้นั่นแหละมันเป็นลักษณะของฐานด้วยปัญญา ให้เสียสละด้วยปัญญา มันจึงจะตรงวัตถุประสงค์ที่พระองค์ทรงตรัสเนี่ย สอนเพื่อให้ละ ละในสิ่งที่มีอยู่นั่นแหละนะ แล้วก็ไม่ให้เลิกละการแสวงหาเนี่ยแสวงหาด้วยปัญญาได้มาก็ใช้ด้วยปัญญาเห็นไหมมันมีละเอียดเข้าไปอีกเยอะมากเลยอะ บางคนโอ้ยสอนให้ละจะกินอะไรจะทำอะไรไม่ใช่มันคนละเรื่อง มันจะ พระองค์สอนให้ขยันหาด้วยซ้ำไป เห็นไหม ในอุทานสัมปทาเนี่ยให้ขยันหมั่นเพียรในการ แสวงหาในสิ่งที่ชอบนะในทางที่ถูกต้องนะ ในกิจการงานที่ชอบนั่นแหละนะถ้าแสวงหาในทางที่ดีได้มาด้วยความดีก็ให้ใช้จ่ายให้ดีด้วย สอนอีกอะ ใช้จ่ายยังไงจะให้เป็นความสุขทั้งแก่ตนแก่ครอบครัวแก่คนอื่นนะ แล้วก็ต้องใช้ปัญญาพิจารณาไม่ได้ใช้ไปจนหมดนะ บางทีทำบุญจนหมดก็ไม่ได้อีกเหมือนกันนะต้องแบ่งเอาไว้หน่อย เห็นไหมท่านก็บอกว่าแบ่งเอาไว้อาจจะเห็นชัดว่าพอได้มาแบ่งก่อนอย่างน้อยๆสี่ส่วนอย่างเงี้ย ได้น้อยได้มากก็ก่อนจะใช้จ่ายนี่แบ่งไว้ก่อนสี่ส่วนอย่างเงี้ย ส่วนเลี้ยงตัว เลี้ยงครอบครัวบิดามารดาใช่ไหม หรือบริโภคทำบุญฝังไว้นั่นแหละ ประมาณนี้ นี่ถ้าแบ่งแล้วมันก็เออ มันก็ ไม่เดือดร้อน ไม่เดือดร้อนตนเองนะ แล้วก็ยังมีข้ออื่นมาประกบเข้ามาอีกเนี่ย ใช้จ่ายแล้วก็ต้องการดำเนินชีวิตเกี่ยวข้องกับคนต้องเลือกคบคนเรียกกัลยาณมิตร ในข้อที่สามนี่กัลยาณมิตรที่สำคัญที่สุดเนี่ย แล้วก็เลี้ยงตนให้รู้จักความพอดีของตน อย่าไปแข่งกับคนอื่นเนี่ย ก็เรียกว่าให้รู้จักกำลังของตนอยู่ประมาณไหนก็ยินดีพอใจในสิ่งที่ตนมีตนได้เท่านั้นแหละ อย่าไปกินแข่งกับเขาอย่าไปอวดร่ำอวดรวยอวดมั่งอวดมีกับเขา ให้รู้จักตนมันก็สบายใจนะนี่ท่านสอนไว้สอนไว้หมดนะ ไม่ใช่ว่าสอนให้เสียสละหมดทุกอย่างก็จนไม่มีอะไรนะให้แสวงหาได้มาเยอะก็ยิ่งดีด้วยนะ ดียังไงนะอยู่กับคนดีได้มาเยอะก็ได้ทำบุญเยอะไง ก็ได้เสียสละสบายใจเยอะด้วยทำด้วยความสุขด้วยใช่ไหม แต่ก็เรียกว่าทำด้วยปัญญาเนี่ยเนี่ยแม้แต่การให้ทานเรื่องแค่ นี้บางบางทีเราก็ ไม่ไม่เข้าใจลึกซึ้งขนาดนั้นนะ เนี่ยก็ผิวเผินก็เอาไปเอามาก็ อ่อนวอนด้วย อ่อนวอน พอให้แล้วก็อ่อนวอนโอ้ยขอให้ได้โน่นได้นี่ทำบุญ ระวังนะ มันจะผิดวัตถุประสงค์หรือ ผิด พระเมตตาของพระพุทธเจ้าที่ท่านสอน นี่แหละทานเรื่องศีลก็เหมือนกันแหละ ศีลนี่เพื่ออะไรก็ต้องยกปาลบตนปาลบโลกเหมือนกันนะ ทำเพื่อความบริสุทธิ์ เพื่อความบริสุทธิ์ของตนเองนะเพื่อความสุขของตนเองและผู้อื่นนะ ไม่ได้รักษาศีลเพื่อจะไปอวดไปโอ้แต่งชุดสวยๆให้เขา ดูนะ ก็เรียกว่าอะไรนะสร้างเรื่องสร้างภาพเลย <laughs> มันไม่อย่างนั้นนะ แต่ความสะอาดความสวยมันที่จิตใจ ชำระที่จิตใจกายวาจา ชำระตรงนี้ให้มันดีตรงนี้เนี่ยให้มันเป็นศีลขึ้นมาเนี่ย ไม่ต้องไป อยากอวดใครทั้งนั้นแหละ แต่บางทีเราก็ยังทำแล้วมันยังไม่ ไม่เต็มตามความประสงค์ที่เรา พอใจบางทีขาดขาดเกินเกินบ้างนะท่านยังว่าแม้ทำอยู่บางทีมันก็มีด่างมีพร้อยบ้างเหมือนกันนะ มันไม่ได้สมบูรณ์ทีเดียวนะ ตั้งใจอยู่แต่บางทีมันก็ด่างพร้อย มันไม่สมบูรณ์นะ ท่านว่าศีลด่างศีลพร้อยนะของพระก็เหมือนกัน <laughs> ด่างพร้อยก็มี ความด่างพร้อยอันนั้นนะนั่นแหละท่านก็จะได้ชำระหาผงซักฟอกหาอะไรมาชำระตรงมันด่าง <laughs> ให้มันสะอาดขึ้นนะ มันไม่ถึงกับขาดหรอกแต่ว่าให้รู้จักว่าเออมันเปื้อนมันเปื้อนนะจะทำอย่างไรที่ให้มันสะอาดขาวขึ้นมาได้นะนี่มันก็เป็นการพัฒนาพัฒนาศีล ให้มันยิ่งขึ้นจึงพัฒนาศีล ท่านในบารมีศีลบารมีธรรมดา สมาทานแล้วก็สบายใช่ไหมยังไม่ได้พัฒนาเท่าไหร่นะ <laughs> ต้องยกขึ้นมาสำรวมกายมีสติระวัง เดินไปก็ระวังกายนะระวังคำพูดนะโน่นมันต้องระดับขึ้นมาต้องมีสติตลอดเวลานะ นี่ก็ขยับศีลขึ้นมา ศีลปรมัตถะนี่ก็ ถึงขนาดว่า ถึงจะเป็นอะไรก็ตามไม่ยอมเสียศีล จะเสียชีวิตแต่ไม่ยอมเสียศีลเห็นไหมนั่นเป็นปรมัตถ์นะ ปรมัตถศีล ศีลปรมัตถปารมีถ้าถึงขั้นนั้นนะ ก็มีนะในเรื่องราวต่างๆที่มีมาสมัยพุทธกาลเนี่ย ท่านไม่ยอมผิดศีล แต่ยอมตาย ยอมตายแต่ไม่ยอมผิดศีล <laughs> อย่างเงี้ย ถ้าศาสนาโลกว่าไม่เป็นไรมั่งศีลสมทานใหม่ก็ได้ <laughs> เราก็จะเข้าข้างตนเองกันง่ายๆใช่ไหม แต่คือ ปัญญาเราไม่ถึงขั้นนั้นน่ะแต่ถ้าถึงขั้นนั้นจริงๆแล้วท่านท่านยอมเสียสละเนี่ย เหมือนขั้นแรกที่ว่าเออ สละสละชีวิตเพื่อรักษาธรรมเหมือนกันนะ นี่ทานบารมีใช่ไหม ถ้าเป็นปรมัตถะนี้ ยอม ยอมเสียชีวิตเพื่อรักษาธรรม <coughs> นี่มันก็จะเป็นขั้นตอนนะ ถึงบอกว่ามัน มีระดับที่จะต้องปฏิบัติธรรมะนี่ เหมือนกับเข้าใจเหมือนกับรู้ ก็รู้อยู่แล้วแต่มันยังไม่ละเอียดพอ มันก็เลยจำเป็นต้องศึกษาเหมือนเรามาวันพระอย่างนี้แหละ ทำไมต้องมาทุกวันฟังเทศก็อย่างเดียว <laughs> คือกุศลอกุศลนะบาปบุญแต่มันยังบางทีมันก็ยังไม่เข้าใจนะเข้าใจอยู่แต่ว่าบางทีมันก็มีสิ่งที่จะต้อง เข้าใจเข้าไปอีกให้ลึกเข้าไปอีก มันก็ยังไม่พอหรอกถ้าเราภาวนานั่นแหละมันจะเป็นสิ่งที่เรารู้ด้วยตนเองจริงๆนะ พอได้แนวทางปฏิบัติภาวนาเนี่ย ทำสมาธิเจริญ ภาวนาปัญญาให้เกิดขึ้นนั่นแหละเราจะเห็นคุณค่าของธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้านะ แต่ถ้ามันเข้าถึงตรงนี้แล้วมัน ธรรมะนี้เป็นสุขได้ตลอดแค่คำว่าพุทโธนี่ก็เป็นสุขตลอดนะ คนแต่ก่อนนี่ท่าน ถือว่าพุทโธนี่เป็นมงคลสูงสุดนะพอได้ยินนี่มันโอ้โหมันเตือนได้ทุกอย่างเลยพอพุทธะขึ้นมานี่ให้สำรวมกายวาจาใจเป็นศีลเป็นสมาธิเป็นปัญญาขึ้นมาเลยนะก็ถือว่าเป็นคำมงคลไง ฉะนั้นธรรมะนี่เป็นเป็นมงคลนะได้ยินเสียงธรรมนี่เป็นมงคล เพราะทำให้เราได้สติได้สำรวมกายวาจาใจนะมันก็ดีตรงนี้แหละเราจึงมีวันพระมาทีแล้วก็มาร่วมกันทำบุญแล้วก็ฟังเทศน์ฟังธรรมเจริญศีล ภาวนานะ ก็จะเป็นการพัฒนาตั้งแต่ศีลสมาธิปัญญาให้ยิ่งขึ้นนะ นี่ก็เป็นความหมายที่เรามาในวันทุกวันพระ หรือวันอะไรก็ตามที่เราปรารภถึงบุญกุศล